ตุ่นมหาพอยต์เปิดบริการช่องทางใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม HONKAISTARRAIL ใช้ UID Server และชื่อตัวละครเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บหรือใน LINE เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมหาพอยต์ได้เลย กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกเช่นเคยครับผม โดยคลิปในวันนี้นั้นจะมาเล่นกิจกรรมบนเว็บไซต์ที่ชื่อว่า แบบสอบถามของเมลูซีนกันครับผม โดยกิจกรรมนี้ถ้าเล่นเสร็จแล้วเนี่ยจะสามารถรับ primogems ได้ทั้งหมด 40 primogems กันด้วยนะครับผม ถ้าใครต้องการเนี่ยก็สามารถเข้าไปเล่นกิจกรรมนี้กันได้เลย โดยกิจกรรมนี้ผมจะต้องตอบคำถามทั้ง 4 ข้อเพื่อรับการ์ดอวยพรเท่านั้นนะครับ โดยถ้าใครไม่รู้ว่าจะตอบยังไงเนี่ยก็สามารถตอบตามผมได้เลย โดยข้อแรกเนี่ยจะถามว่าเมื่อนักเดินทางพบคริสตัลไฟตัวหนึ่งเนี่ยจะจับมันยังไงครับผม อันนี้ผมตอบข้อ B ไปนะครับ ส่วนข้อ2ครับผมถามว่าหากนักเดินทางเนี่ยอยากจะมอบของขวัญให้กับเพื่อนของคุณเนี่ยจะเลือกข้อใด อันนี้ผมตอบข้อ C ไปนะครับ ส่วนข้อ3เนี่ยให้เลือกจุดชมวิวที่อยากไปมากสุด อันนี้ผมเลือกข้อ D ไปนะครับผมที่เป็นรูปต้นไม้ต้นใหญ่ ส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยถามว่าจะเลือกเผชิญหน้ากับศัตรูตัวใดเนี่ยผมขอเลือกเป็นข้อ A ครับผมเพราะว่ามันกากสุดแล้วจะเป็นตัวของฮิริชูนะครับ เดี๋ยวเนี่ยคุณจะตอบอะไรก็ได้นะทั้งหมด4ข้อเนี่ยคุณตอบอะไรก็จะเป็นการ์ดอวยพรนั้นมันจะสุ่มตามที่คุณตอบนั่นเองครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการ์ดอวยพรออกมาให้เรา แล้วก็กดแชร์การ์ดอวยพรหน่อยก็ได้ครับผม แล้วก็กดรับรางวัลก็จะมี primogem ทั้งหมด 40 primogem มาให้เราได้เอาไปเก็บสะสมกันนั่นเองครับ ถ้าใครอยากได้การ์ดอวยพรอื่นเนี่ยก็สามารถกดเล่นอีกครั้งเพื่อเล่นใหม่กันได้นั่นเองครับผม ก็จะประมาณนี้ผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็ถ้าใครชอบเนี่ยผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันใจกันด้วยผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ